เอาละครับวันนี้มีข่าวดีของพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีได้มีทุเรียนทานนะครับ ทุเรียนอยู่ที่อำเภอด่านช้างนะครับ ติดดอกออกผลไม่ต่ำกว่า 100 ต้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันดีกว่าว่าสวนนี้เป็นของใครนะครับไปครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ ทุเรียนนะครับของพี่สุนทร
ก็ดูสิว่าปีนี้
อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีถือว่าโชคดีที่สุดแล้วได้ทานทุเรียนนะครับของจังหวัดตัวเองนะครับ ดูเลยว่ารสชาติมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามนี่ดู
เนี่ยที่ไม่ปิดนะให้ดูว่าออกมันออก
นี่ โอ้โห นี่ครับ ความสมบูรณ์นะไม่ได้เอาออกมาเหน็บไว้นะ
นี่เนี่ยแทบนี้ก็มีเนี่ยแทบเนี่ยตลอดเลยเนี่ย
นี่ โอ้โห ตลอดทางเลย
ขึ้น
นี่ลำต้นก็ลอดทางเลย เห็นไหมว่าต้นไม้มันสมบูรณ์มันให้หมดทุกทาง เห็นไหมนี่ ทุกทางไปเลย แล้วดูขึ้นไปโอ้โห โคตรลุก
สั่งมาทีแรกก็6 ขวด 6 ขวด เอามาลองฉีดพอ6 ขวดเนี่ยมันก็จะเลือกขวดหนึ่งเราฉีดทั้งพันลิตรพอมันออกดอกปุ๊บอ้าว เราได้ทดลองแล้ววะพอมึงออกดอกมาเลยเราก็มันอยู่ในส่วนเดียวกันเราก็คิดว่าไม่ต้องไปงดน้ำเพราะมันออกเยอะ ถ้ามันจะออกมันต้องออกเยอะตอนนี้มันออกมาต้นเนี้ยมันออกมาชุดหนึ่งกลุ่มนะกลุ่มที่มันไม่ติดลูกเมื่อกี้นะ แล้วเราก็ไม่เบาน้ำ ไม่เบาน้ำก็ลดตามปกติลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จนติดลูกอะอย่างผมเนี่ยก็เปิดใจมาก็เกือบ 100% แล้วล่ะ